จากที่มีคนนะคะถามอิงเข้ามาว่าเมทัลชีตนะคะบุ PE กับ PU ต่างกันยังไงนะคะ วันนี้อิงมีตัวอย่างของสินค้าจริง ๆ ทั้ง 2 แบบมาเปรียบเทียบกันให้ดูเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะคะ PE ก็คือเป็นฉนวนกันความร้อนนะคะ ทั้ง 2 แบบทั้ง PE แล้วก็ PU เป็นฉนวนกันความร้อนทั้ง 2 แบบ แต่ว่าอายุการใช้งานต่างกัน เดี๋ยวอิงจะให้ดูความแตกต่างว่าต่างกันยังไงนะคะ วันนี้มีสินค้าจริงที่อิงรอจะไปติดตั้งที่บ้านของลูกค้าเนาะมาให้ดูกันวันนี้แอบเอามาให้ทุกคนดูเป็นความรู้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันได้เลย สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นเมทัลชีตนะคะ ที่บุ PE มาแล้ว PE อยู่ตรงไหนนะคะ ก็อยู่ใต้ท้องของตัวเมทัลชีตแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนแล้วก็มีฟอยล์แบบนี้นะคะ หุ้มอยู่เนาะความหนาก็จะไม่หนาเลยตัวนี้น่าจะประมาณ 2 มิลได้นะคะ แล้วเราถามว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นที่นิยมกันเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยฉนวนกันความร้อนเนี่ยยังไม่ได้มีให้เราเลือกเยอะเท่ากับตอนนี้นะคะ ปรากฏว่าใช้งานไปสัก 2 ปีเนี่ยน้องเริ่มหลุดล่อนนะคะ จากตัวเมทัลชีตทำให้เป็นฝอยๆลงมานะคะ เวลาโดนผิวเนี่ยก็จะคันได้นิดหน่อยนะคะเขาก็เลยมีนวัตกรรมใหม่นะคะ ช่วงนี้ที่ออกมาใหม่แล้วก็ยังคงใช้ดีมากๆนะคะ นั่นก็คือ PU foam ค่ะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานที่อิงสั่งไว้ให้ลูกค้าเป็นงานกันสาดนะคะ ถามว่า PU foam ดียังไง ทุกคนดูจากความหนาก็รู้แล้วปะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นงาน PU foam นะคะ อิงเปรียบเทียบกันให้เห็นชัดเจนเนาะ PU foam ที่อิงเลือกใช้ให้กับบ้านลูกค้าเนี่ย อันนี้มีขนาด 25 มิลนะคะ หรือว่าประมาณ 1 นิ้วเลย แค่ทุกคนดูความหนาก็รู้แล้วว่ามันหนาต่างกันนะคะ ตัวนี้อายุการใช้งานนานกว่า 2 ปีแน่นอนนะคะ เทียบจากการที่บ้านอิงนะคะ มีทั้ง PE แล้วก็ PU นะคะ เราเห็นความแตกต่างชัดเจนมากสำหรับ PU เนี่ยก็จะแนะนำลูกค้านะคะ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาใช้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ตัวนี้ซับความร้อนได้ดีนะคะ เวลาฝนตกเสียงก็ไม่ค่อยดังนะคะ ใครที่กังวลว่าใช้เมทัลชีตแล้วเสียงจะดังไหมลองบุ PU foam ดูค่ะ รับรองว่าเสียงไม่ดังแน่นอนนะคะ ดูจากความหนาก็รู้แล้วว่าอันนี้ PE อันนี้ PU นะคะ วันนี้อิงเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจนเนาะแล้วทุกคนพิจารณาดูว่าอยากจะได้แบบไหนนะคะสำหรับถ้าให้อิงแนะนำนะคะ อิงก็แนะนำทุกคนนะคะ ติดตั้งเป็น PU foam ดีกว่านะคะ หลาย ๆ บ้านอิงก็จะแนะนำแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่ทุกคนนะคะได้เห็นผลงานหลาย ๆ หลาย ๆ งานที่อิงต่อเติมโครงหลังคาเนาะตอนนี้นะคะ โครงหลังคาสีอบนะคะ สีอบ powder coat เลยนะ ที่เป็นโครงหลังคาสีอบ powder coat นะคะ ยืดอายุการใช้งานของสีได้ดีมาก ๆ แล้วก็เป็น PU foam พร้อมรางน้ำติดตั้งสวยงามมาก ๆ นะคะ ใครอยากได้แบบนี้สวย ๆ แบบนี้นะคะ ราคาพิเศษทักมาได้ที่ inbox เตือนใจการช่างได้เลยนะคะ